สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับครู Siriphon Singkham อีกแล้วนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ อ่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนกันในเรื่องการบวกการลบเศษส่วนไปแล้ว ใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งการบวกการลบเศษส่วนที่เราเรียนไปนั้น ก็มีทั้งการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน และการบวกการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมาขึ้นในเรื่องการบวกจำนวนคละนะคะ ซึ่งการบวกจำนวนคละเนี่ยจริงๆแล้วก็มีทั้งการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากัน และการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะเริ่มจากง่ายก่อนนะคะ ง่ายนั่นก็คือจะเป็นการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนั่นเอง อ่า วิธีการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆนะคะ คล้ายๆการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนั่นเอง อ่า จำได้ไหมคะว่าจำนวนคละคืออะไรคะนักเรียน จำนวนคละก็คือจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ที่เข้ามาประกอบกับเศษส่วนแท้ใช่ไหมคะ เศษส่วนแท้มีลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน เศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนนั่นเองใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็เป็นการทบทวนนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนที่เท่ากันนั่นเอง ไม่ยากนะคะนักเรียน เมื่อมันมีตัวส่วนเท่ากันแล้วเนี่ย มันก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยนะคะ ส่วนตัวจำนวนเต็มนะคะ เราก็สามารถนำจำนวนเต็มเนี่ยมาบวกกันได้เลยเช่นกัน อ่า คุณครูพูดนักเรียนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากัน ซึ่งวันนี้คุณครูก็มีวิธีการนะคะ การบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันเนี่ยมาให้นักเรียนทั้งหมด สอง วิธีนั่นเอง อ่า สองวิธีนะคะ สองวิธีนี้มีอะไรบ้าง อ่า วิธีที่หนึ่งนะคะ จำนวนคละสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้คะนักเรียน จำนวนคละมันสามารถเปลี่ยนเป็นเศษเกินได้ใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งวิธีที่หนึ่งที่คุณครูจะสอนนักเรียนเนี่ยก็คือเราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ แล้วจึงนำตัวเศษส่วนที่เป็นเศษเกินเนี่ยมาบวกกันนั่นเอง อ่า ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนได้ไปชมตัวอย่างเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าใจ ส่วนวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองก็คือเราจะนำตัวจำนวนเต็มเนี่ยมาบวกกันนะคะ และนำตัวเศษส่วนเนี่ยมาบวกกันนั่นเอง อ่า ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างพร้อมๆกันค่ะนักเรียน ตั้งใจดูนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการบวกจำนวนคละนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สาม เศษสองส่วนห้า บวกด้วยสอง เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ เท่ากับเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะ ที่คุณครูจะสอนนักเรียนก็คือจะเป็นการเปลี่ยนจำนวนคละนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ นักเรียนวิธีทำนักเรียนก็ลอกโจทย์มาก่อนนะคะ สาม เศษสองส่วนห้า บวก สอง เศษหนึ่งส่วนห้านั่นเอง อ่ะ จำได้ไหมคะนักเรียนเราจะเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินยังไงคะ นำตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มใช่ไหมคะ นำตัวส่วนคูณกับจำนวนเต็มแล้วบวกด้วยตัวเศษตัวส่วนนั้นคงเดิมนะคะ เริ่มเลยนะคะนักเรียนอ่ะ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกอีกสองเป็นเท่าไหร่คะสิบเจ็ดนะคะ ก็จะได้ สิบเจ็ด ส่วนด้วย ห้านะคะเพราะว่าตัวส่วนนั้นคงเดิมนั่นเอง บวกใส่บวกไว้นะคะมาทำอีกหนึ่งตัวนะคะให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ห้าคูณสองเป็นสิบนะคะสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะคะก็จะได้สิบเอ็ดส่วนด้วยห้าอย่าลืมนะคะตัวส่วนคงเดิมทีนี้เราก็จะได้ อยู่ในรูปของเศษเกินแล้วนะคะก็จะได้เป็นสิบเจ็ดส่วนห้าบวกสิบเอ็ดส่วนห้านั่นเอง เป็นยังไงคะตัว ส่วน นะคะตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมคะเมื่อตัวส่วนเท่ากันเราก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยใช่ไหมคะนักเรียนก็จะได้เท่ากับ สิบเจ็ดบวกด้วยสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เจ็ดบวกหนึ่งเป็น แปดนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองก็จะได้ยี่สิบแปดส่วนด้วย ห้านะคะตัวส่วนคงเดิมนะคะเราจะไม่นำห้ามาบวกห้าเป็นสิบแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น เศษยี่สิบแปดส่วนห้าแล้วทีนี้อย่าลืมนะคะนักเรียนอย่าลืมเด็ดขาดเลยคือการบวกเศษส่วนนะคะจะต้องตอบในรูปอย่างง่ายใช่ไหมคะนักเรียน นั่นก็คือมีอะไรบ้างคะมี จำนวนคละ แล้วก็ เศษส่วนอย่างต่ำใช่ไหมคะจำนวนนับ แล้วก็ศูนย์นั่นเอง อ่าเศษยี่สิบแปดส่วนห้าเป็นอะไรอยู่คะนักเรียน เป็นเศษเกินอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายใช่ไหมคะนั่นก็คือจะต้องทำให้เป็นจำนวนคละนั่นเองตั้งหารเลยนะคะนักเรียนอ่ะคุณครูขออนุญาตหารให้ดูตรงนี้นะคะ ยี่สิบแปดส่วน อ่ะยี่สิบแปดหารด้วย ห้านะคะห้าอะไรได้ยี่สิบแปดคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะลบยี่สิบแปดลบยี่สิบห้าเหลือ สามนั่นเองเพราะฉะนั้นนำมาเขียนในรูปของเศษเกินนะคะจะได้จำนวนเต็มห้า ใช่ไหมคะเศษคือ สาม ส่วนด้วยห้าเท่าเดิม นะคะ ข้อนี้นะคะ สามเศษสองส่วนห้าบวกสองเศษหนึ่งส่วนห้าก็จะได้เท่ากับ ห้าเศษสามส่วนห้านั่นเอง อ่าพอจะเข้าใจวิธีที่หนึ่งไหมคะนักเรียน อ่าก็คือ วิธีที่หนึ่งคือเปลี่ยนจาก จำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ เมื่อเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกินทั้งสองตัวแล้ว ตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วใช่ไหมคะก็นำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยนะคะแล้วก็ตอบในรูปอย่างง่ายนั่นเอง อ่า ทีนี้เราไปดูวิธีที่สองนะคะของตัวอย่างที่หนึ่งกัน นักเรียนมาดู วิธีที่สองนะคะ ของตัวอย่างที่หนึ่งนะคะการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะจะเป็นตัวอย่างเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่จะเป็นวิธีที่สองเนาะโจทย์ก็เหมือนเดิมนะคะนักเรียน สามเศษสองส่วนห้าบวกสองเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีที่สองนี้นะคะวิธีทำนักเรียนก็ลอกโจทย์ไว้ก่อนเหมือนเดิมนะคะซึ่งคุณครูบอกว่าวิธีที่สองนี้เราจะนำ นำอะไรคะนำจำนวนนับนะคะที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะมาบวกกันและนำเศษส่วนนะคะมาบวกกัน อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่ะ จำนวนคละ นักเรียนคะจำนวนคละนะคะมันก็คือ จำนวนนับเนี่ย มาประกอบหรือมาบวกกับเศษส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งเศษส่วนตัวที่มาประกอบที่จะเป็นจำนวนคละได้จะต้องเป็นเศษส่วนแท้นะคะนักเรียน มันสามารถนำไปเขียน ได้อีกรูปหนึ่งนะคะนั่นก็คือ สาม บวกกับ เศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะนักเรียน บวกด้วย อ่ะ จำนวนคละตัวที่สองตัวนี้นะคะนำมาเขียน ใหม่เป็น สอง บวกกับ เศษหนึ่งส่วน ห้านั่นเอง อ่า ทีนี้ เรา แยกแล้วใช่ไหมคะนักเรียนจำนวนคละที่เป็นสามเศษสองส่วนห้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือจำนวนเต็มสามบวกด้วยเศษสองส่วนห้านั่นเองนะคะนักเรียน ส่วนจำนวนคละ ที่เป็นสองเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือจำนวนเต็ม สองบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะคะเราก็สามารถนำตัวจำนวนนับนะคะสองตัวนี้มาบวกกันได้เลยนั่นก็คือ สามบวกด้วย สองนะคะใส่วงเล็บให้เขาด้วย อ่ะ นักเรียนจะได้ ทำการบวกได้ง่ายขึ้นนะคะบวกกับ เราก็นำตัวเศษส่วนนะคะสองตัวนี้มาบวกกัน เนาะก็จะเป็นเศษสองส่วนห้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเอง ใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะนักเรียน บรรทัดต่อมา อ่า ทีนี้เราก็ สามารถบวก ได้เลยนะคะนั่นก็คือ สามบวกสองเท่ากับ ห้าใช่ไหมคะ บวกด้วย ตัวนี้เป็นเศษส่วนนะคะตัวส่วนเท่ากันไหมคะนักเรียนส่วนเป็นห้าเท่ากันเราก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะสองบวกหนึ่งเป็น สามนั่นเองนะคะส่วนด้วยห้านะคะเพราะว่าตัวส่วนคงเดิม เนาะ อ่ะทีนี้ ก็จะเป็น ห้าบวกด้วยเศษสามส่วนห้า มันก็คืออะไรคะนักเรียนห้าบวกด้วยเศษสามส่วนห้า มันก็คือจำนวนเต็ม ห้านะคะมาบวกกับเศษส่วนที่เป็นสามส่วนห้านั่นเองเพราะฉะนั้นมันสามารถนำมาเขียนในรูปของจำนวนคละได้เลยนะคะก็จะได้จำนวนเต็มห้า เศษสามส่วน ห้านั่นเอง อ่ามาดูคำตอบนะคะนักเรียนคำตอบตรงนี้นะคะนักเรียนอย่าลืมเช็คก่อนว่าอยู่ในรูปอย่างง่ายหรือยังนะคะ รูปอย่างง่ายนั่นก็จะมีจำนวนคละเศษส่วนอย่างต่ำนะคะจำนวนนับแล้วก็ศูนย์นะคะแล้วก็อย่าลืมเช็ค ตรงเศษส่วนด้วยนะคะมันจะต้องเป็นเศษส่วนแท้ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนั่นก็คือจะต้องไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวนะคะ เศษเป็นสามส่วนเป็นห้ามีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวมีไหมคะนักเรียน มีไหมเอ่ย ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่สองข้อนี้นะคะ สามเศษสองส่วนห้าบวกสองเศษหนึ่งส่วนห้าก็จะได้เท่ากับ ห้าเศษสามส่วนห้านั่นเอง อ่า ทั้งสองวิธีที่คุณครูกล่าวไปนั้น ได้คำตอบที่เหมือนกันนะคะนักเรียน นี่นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น ห้าเศษสามส่วนห้านั่นเอง อันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะ แล้วก็วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันเลยนะคะ ห้าเศษสามส่วนห้า เนาะ นักเรียนพอจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นหรือยังคะ อ่า ถ้ายังไม่เข้าใจคุณครูมีตัวอย่างที่สองให้นักเรียนได้ชมกันตั้งใจนะคะ นักเรียนไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราชมตัวอย่างไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดด้วยกันเนาะ อ่า ไปดูตัวอย่างที่สองกันค่ะนักเรียน นักเรียนมาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ของการบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ ตัวอย่างที่สองโจทย์ก็คือ ห้า เศษสองส่วนแปด บวก แปด เศษสามส่วนแปด นั่นเองนะคะ วิธีที่หนึ่งเราจะทำตัวจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า ตัวส่วนคูณจำนวนเต็มใช่ไหมคะ แล้วไปบวกกับเศษนั่นเองนะคะ อ่ะ แปด แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ สี่สิบบวกสองเป็น สี่สิบสองนะคะ ส่วนคงเดิมนั่นก็คือส่วนแปดนั่นเองนะคะ บวก อ่ะ มาทำตัวจำนวนคละตัวที่สองนะคะนักเรียน แปดคูณแปดแล้วบวกด้วยสามนะคะ แปดห้าสี่สิบ แปดหก เท่าไหร่คะ แปดห้าสี่สิบ แปดหกสี่สิบแปด แปดเจ็ดห้าสิบหก แปดแปดหกสิบสี่ ใช่ไหมคะนักเรียน หกสิบสี่บวกสามได้เท่าไหร่คะ หกสิบสี่บวกสามเป็น หกสิบเจ็ดนะคะ ส่วนด้วยแปดนะคะนักเรียน ส่วนคงเดิมนะคะ ทีนี้ก็จะอยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะ จะเป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ก็จะได้เป็น สี่สิบสอง บวก หกสิบเจ็ด ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยนะคะ บวกกันทีละตัวนะคะ หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะคะ สอง บวก เจ็ด เป็นเท่าไหร่คะ เป็น เก้า เนาะ สี่ บวกด้วย หก เท่ากับ สิบ นะคะ หนึ่งร้อยเก้า ส่วนด้วย แปด นะคะ นักเรียน ตัวส่วนจะคงเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าสามารถตอบได้เลยไหมคะ ข้อนี้เมื่อกี้เราทำการบวกเศษส่วน เศษ สี่สิบสอง ส่วน แปด บวก เศษ หกสิบเจ็ด ส่วน แปด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้า ส่วน แปด นะคะ ตอบได้เลยไหมคะ ยังนะคะ มันยังเป็นเศษเกินอยู่เราจะต้องมาตอบในรูปอย่างง่าย นั่นก็คือจะต้องทำตัวเศษเกินตัวนี้ให้อยู่ในรูปจำนวนคละนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งหารได้เลยนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยเก้า หารด้วย แปด นะคะ นักเรียน อ่ะ แปด หนึ่ง แปด นะคะ สิบ ลบ แปด เหลือ สอง นะคะ ชัก เก้า ลงมานะคะ แปด อะไรได้ ยี่สิบเก้า คะ นักเรียนมีไหม ท่องแม่สุคูณแม่ แปด นะคะ แปด สอง สิบหก ใช่ไหมคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง เพราะฉะนั้น แปด สาม ยี่สิบสี่ นะคะ นักเรียน ก็จะได้เป็น ยี่สิบเก้า ลบ ยี่สิบสี่ เหลือ ห้า ใช่ไหมคะ จะเหลือเศษ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะนำไปเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนั่นเองนะคะ จำนวนเต็ม สิบ สาม นะคะ เศษ ห้า นะคะ ส่วนด้วย แปด นั่นเอง อ่า มาดูสิคะว่าเศษส่วนตัวนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังคะ มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งแล้วมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวมีไหมเอ่ย มีไหมคะนักเรียน ไม่มีแล้วเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ห้า เศษสองส่วนแปด บวก แปด เศษสามส่วนแปด นะคะ เท่ากับ สิบสาม เศษห้าส่วนแปด นั่นเอง อ่า ตัวอย่างที่สองวิธีที่หนึ่ง นักเรียนเข้าใจเพิ่มมากขึ้นไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกัน พร้อมๆกันค่ะนักเรียน มาดูวิธีที่สองของตัวอย่างที่สองกันนะคะนักเรียนโจทย์ก็เหมือนเดิมเลยนะคะโจทย์ก็คือห้าเศษสองส่วนแปดบวกแปดเศษสามส่วนแปดนั่นเองนะคะ จำนวนคละนะคะห้าเศษสองส่วนแปดเนี่ยมันก็คือ ห้าบวกด้วยเศษสองส่วนแปดนั่นเองนะคะ บวกนะคะจำนวนคละตัวที่สอง สามเศษสามส่วนแปด มันก็คือ จำนวนเต็มแปด มาบวกด้วยเศษสามส่วนแปดนั่นเองนะคะ ทีนี้ เราก็จะนำตัวจำนวนนับหรือจำนวนเต็มนะคะสองตัวนี้มาบวกกันนะคะนำมาเขียนก็จะได้ว่า ห้าบวกแปดนะคะใส่วงเล็บให้ด้วย บวกนะคะ และเราก็จะนำตัวเศษส่วนนะคะสองตัวนี้มาบวกกันเนาะก็จะได้ว่า สอง ส่วนด้วยแปด บวกด้วยสามส่วนด้วย แปดนะคะนักเรียน อ่าอย่าลืมใส่วงเล็บนะคะ เราจะได้ ทำในส่วนของวงเล็บ ก่อน เนาะอ่ะเท่ากับ ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน ห้าบวกแปดก็จะได้เท่ากับ สิบสามนั่นเองเครื่องหมายบวกนะคะ อ่าเรามาบวกเศษส่วนกันซึ่งเศษส่วนนี้มีตัวส่วนที่เท่ากันถูกต้องไหมคะเราก็สามารถนำตัวเศษนั้นมาบวกกันได้เลยนั่นก็คือ สองบวกสามนะคะเท่ากับห้าส่วนด้วยแปดนะคะนักเรียนตัวส่วนคงเดิมนะคะ ก็จะได้เท่ากับ อ่า จำนวนเต็มสิบสามบวก เศษห้าส่วนแปดนะคะมันก็คือ สิบสามเศษห้าส่วน แปดนั่นเอง อ่าเป็นยังไงคะนักเรียนง่ายไหมคะ อ่า อย่าลืมเช็ค คำตอบนะคะนักเรียน ถึงแม้จะอยู่ในรูปของจำนวนคละแต่เราก็ต้องดูที่ตัวเศษส่วนตัวนี้ด้วยนะคะว่ามันเป็น เศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งเราก็ดูว่ามีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งแล้วมาหารทั้งเศษและส่วนลงตัวมีไหมคะ ห้ากับแปด ไม่มีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ห้า เศษสองส่วนแปด บวกด้วยแปด เศษสามส่วนแปดนะคะ เท่ากับ สิบสาม เศษห้าส่วนแปด นั่นเอง อ่า ง่ายไหมคะนักเรียน การบวกจำนวนคละที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ คุณครูสอนไปสองวิธีนะคะ ซึ่งเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่คุณครูจะให้ทำเนี่ย นักเรียนเลือกมาแค่วิธีเดียวที่นักเรียนเข้าใจมากที่สุดนะคะ โอเคไหม โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็ตอบเป็น สิบสาม เศษห้าส่วนแปด นั่นเอง พอจะเข้าใจไหมคะนักเรียน อ่า ผ่านไปสองตัวอย่างแล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจพอสมควรเนาะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ